สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ ทุกทุกคน
วันนี้นะคะช่องตามใจเมียนะคะ ก็วันนี้ไม่มีเด็กๆนะคะ ก็เลยกลายเป็นเจ๊กับเฮีย
สนับสนุนโดย ร้านโตโม่พรมกระดุม ผลิตพรมรถยนต์ทุกชนิด ขายปลีกขายส่งทั่วประเทศ สนใจติดต่อ 0912826951 0979744659 ผมรอบริการอยู่นะครับ
วันนี้เราจะพาทุกคนไปกินมะม่วงน้ำปลาหวานกันค่ะ
ตกลงฉันตื่นเต้นหรือเธอตื่นเต้น
ฉันได้ตื่นเต้นน่ะ
จริงๆฉันเนี่ยต้องตื่นเต้น
ฉันสิก็ฉันจะได้กินน่ะ
แต่ฉันเนี่ยจะได้เจอนะ
เฮีย อยากจะไปกินมะม่วงน้ำปลาหวานที่ หน้าวัดนวลจันทร์ค่ะทุกคน แต่บ้านเนี่ยอยู่นครปฐมแต่จะไปกินมะม่วงน้ำปลาหวานที่วัดนวลจันทร์ค่ะ มานี่มาดูน้องเขาว่าหรือว่าจะมากินมะม่วงเอาดีๆ
มาซื้อมะม่วงให้เมีย จริงๆครับ จริงๆดูตาดิ
<laughs> รักเมียว่างั้น
ใช่ ทำงานเสร็จรีบเลยเห็นเมียอยากกินรีบมาแล้ว
เมียยังไม่ได้พูดอะไรสักคำเลยอะ ว่าแล้วว่าทำไมถึงได้ถามว่าอยากกินมะม่วงน้ำปลาหวานไหมเห็นเธอชอบกินเนี่ยค่ะเขาจะอยู่ตรงข้ามวัดนวลจันทร์เลยนะคะทุกคน คิวยาวมาก
ดูแถวเห็นไหม ใกล้แล้วครับ เหลืออีกหนึ่งคิว
บอกเลยว่าแซ่บมาก แซ่บมากแซ่บจริง อันนี้เรียกกะปิหวาน ส่วนอันนู้นปลาร้าหอม อันนี้น้ำปลาหวาน ส่วนอันนู้นกะปิแห้ง เนี่ยเขามีสี่อย่างไง นะ แต่ที่ขายดีสุดอ่ะคือน้ำปลาหวานเพราะจะหมดแล้ว
ดีว่ะตัวต่อมาทำ
เออไม่รู้ไม่
เวลาหมดแล้วมีอีกนะอันนี้
นี่ค่ะ
อืม
นี่100ค่ะ เลยค่ะ
ของพี่พี่เอา3ชุดนะคะ พี่ถามหนูจริงอันไหนอร่อยอันไหนเด็ด
กะปิหวานค่ะ
เด็ดทุกอย่าง กะปิหวานพี่เอากะปิหวานก่อนเลย
อืม
ได้ค่ะ
เดี๋ยวน้องเขาบอกกะปิหวานเขาบอกพี่เอากะปิหวานก่อนเลยไม่ใช่กะปิหวานอยู่นี่ <laughs> อันนี้น้องกำลังเติมน้ำปลาหวานนะคะน้ำปลาหวานขายดีสุดเลยเนาะ
อ๋อทุกอย่างหมดไปแล้วรอบนึงค่ะ
อ๋อ
หมดไปแล้ว
น้องบอกว่าทุกอย่างหมดไปแล้วนะคะรอบนึง ชุดละแค่40 บาท3ชุด100
ใช่ค่ะ
ครับ
2ชุด80นะคะ
ครับแล้วร้านเปิดกี่โมงครับ
ที่ร้านมีมะม่วงเบาด้วยนะคะก็ชุดละ50 บาท
ที่ร้านมีมะม่วงเบาด้วยค่ะชุดละ50
แล้วเวลาเปิดปิด น้อย
เวลาเปิดปิดเดี๋ยวถามน้องละกัน นี่ฟังมาคร่าวๆ แต่ดูท่าทางน่าจะทำไม่ทันนะคะ ขายดีมาก
โอ้ดูแถว
ใช่ค่ะ
แล้ว
ของพี่เป็นอะไรบ้างคะ
ของพี่อ่ะทุกอย่างพี่ไม่เอาปลาร้า
ได้ค่ะ
แต่ใจจริงก็อยากกินไม่เอาเลือกได้3อย่างเอา3อย่างพอ
สักครู่นะคะ
<laughs> เราแค่ยืนเฉยๆเรายังเหงื่อออกเลยอ่ะ
เหงื่อเลยเราเดินเฉยๆก็เหงื่อเต็ม
แต่อากาศร้อนจริงเนาะ เมื่อกี้ขับมาจากนครปฐมก็ฝนตกตลอดทางนี่แหละเพิ่งจะมามีแดดที่เนี่ย
ใช่ครับตกหนักตลอดเลย
ค่ะตั้งใจมาหาน้องเขา อยากมาคุยกับเขา อยากมาคุยกับเน็ตไอดอล ใช่ค่ะ
อื
น้องแล้วเปิดปิดกี่โมงคะ
ม
พี่เปิดบ่าย 3 โมงปิด2 ทุ่มค่ะ
บ่าย 3ปิด2 ทุ่มเปิดทุกวัน
ใช่ค่ะเปิดทุกวันค่ะ
หนูว่าเปิดทุกวันไหม
ไม่ค่ะ
หนูไม่ได้เปิดทุกวันนะคะ
เดี๋ยวจะต้องหาวันหยุดแล้วค่ะ
เดี๋ยวเขาต้องหาวันหยุด ให้โทรมาถามก่อนหยุดวันไหน
ได้
โอเคครับ
อ๋อทางนู้นได้แล้ว
ได้แล้ว
สนับสนุนอันนี้แล้วอย่าลืมร้านข้างๆ
นี่นะครับ
ค่
นะคะ
ข้างๆก็มีนะครับ
ะ
เปิดมาหอมเลยใช่เท่าไหร่คะ
ร้านนี้ก็อร่อยมากนะคะ
130ค่ะ
สั่งไป2อย่างสั่งอะไรนะยำหอยนางรมกับหมูยอ130ป้าควักตังค์ให้น้องเลย ขอบคุณค่ะ ของโปรด โอ้โปรดทุกอย่างเลยอะ
กุ้ยช่ายร้านข้างๆก็อร่อยค่ะ
ร้านข้างๆก็อร่อยแต่ยังไม่มาค่ะ
อืม
อะไรอะ
เนี่ยค่ะกุ้ยช่ายร้าน
อ๋อ
อ๋อกุ้ยช่ายก็อร่อย
ใช่ค่ะ
สรุปแล้วอร่อยทุกร้าน
ใช่ค่ะ
สำคัญคือต้องพกตังมาด้วย
อ๋อนี่ไงเขาสแกนจ่ายได้
อ๋อสแกนจ่ายก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะ ของพี่เป็นสามชุดนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
หั่นไม่ทันเลยค่ะ คนขายก็ดีเนาะไม่มีอารมณ์ยิ้มแย้มแจ่มใส น่ารัก
ค่ะขอบคุณ
แล้วเพจของทางร้านเพจอะไรครับเนี่ย
อ๋อร้านมีเพจไหมคะ
ตอนนี้แจ้งผ่าน Facebook ส่วนตัวอย่างเดียวเลยค่ะ
อ๋อแจ้งผ่าน Facebook ส่วนตัว
ใช่ค่ะทักมาได้ค่ะเปียโน normal ค่ะ
อ่า
เป็น normal
ขอบคุณมากค่ะ
โอเค เดี๋ยวลงเพจน้องเอ้ยเดี๋ยวลง
ขอบคุณครับ
Facebook น้องเขาไว้ให้นะคะ
ได้ค่ะ
โอเค ไปเดี๋ยวพี่ไปชิมก่อนค่ะ
ยกเว้นปลาร้า
ไปค่ะไปชิมกัน
ครับครับผม
ได้ค่ะ รอได้นะคะ รอใช่ไหมใช่ค่ะ
ทุกคน สามชุดเนาะมาม่าสั่งมา3ชุดนะคะมาม่าไม่ได้เอา ปลาร้ามาอย่างเดียวเพราะว่าถ้าเขาบอกเอา4ชุด120อะไรอย่างเงี้ยมาม่าก็จะเอาปลาร้ามาด้วยไม่ได้เอามาเผื่อนะคะก็เลยได้มาสามชุดเนาะก็มีกะปิหวานกะปิแห้งแล้วก็น้ำปลาหวานนะคะแล้วก็มีมะม่วงสามถุง ถ้าซื้อชุดเดียวมันจะขาดทุนค่ะเพราะชุดหนึ่ง40เนี่ย มะม่วงก็น่าจะได้ประมาณสัก น่าจะ1ลูกนะคะ น่าจะ1ลูกมือล้างแล้วนะคะทุกคนมือล้างแล้วนะ ล้างแล้วเดี๋ยวจะชิมให้ดูค่ะ มะม่วงอ่อนมากเอาจะชิมอะไรกันก่อนดีพวกเรา เอาไม่เอาเอา แบบเขาเรียกอะไร basic basic ก่อน
อืมที่คนทั่วไปเขา
ต้
รับทานกัน
องรับทานอยู่แล้วอันนี้ค่ะ
เป็นไงครับดมดมดมสิดม
น้ำปลาหวาน โอ้ไม่ได้กิน เฮ้ยฉันติดยังอะ
โคควิด
คือดีค่ะคือดีบอกเลยนะเดี๋ยวชิมอีกทียังไม่ค่อยรู้รส ชิมอีกที หมดอันพอดี
อันนี้เขาเรียกกินแล้วครับ <laughs> อร่อยเลย
อร่อยอร่อยป้าอร่อยอร่อย
สม
แล้ว
สมกับที่อันนี้นะครับ
ให้มาให้มา
โอเค แต่
อืมต่อ
นี่อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
อืม กะปิหวานดู โอ้ยเดี๋ยวหก
กะปิกลิ่น ไม่แรง
ไม่รันจวน
เออไม่แรงไม่ฉุน
มันไม่ฉุนไม่รันจวนคืออะไร มันไม่ฉุนมันไม่ฉุน
อืม มันออกแนวหอมเนาะ อ่อนๆสำ
อันนี้มันแบบ หวานน้อย หวานน้อย ออกมีความเป็นกะปิแล้วก็ออกเค็มๆหน่อย เดี๋ยวจะบอกว่า3กระปุกนี้ มาม่าให้กระปุกไหนนะคะ
อันนี้ที่เป็นอะไรกะปิกะปิปกติ
อันนี้กะปิแห้ง
โอเค
แป๊บนึงนะ
แต่ก็ใช้กะปิน่าจะโอเคเนาะน่าจะดีอ่ะเพราะว่า
หวานหวาน กะปิไม่เหม็น
ไม่มีกลิ่นฉุนๆน่ะ
ไม่ ไม่เหม็น
สำหรับคนบางคนเขาก็ไม่ชอบอย่างเงี้ยอืม
ไม่กลิ่นไม่แรงกลิ่นไม่แรง กะปิแห้งออกกะปิเลยค่ะ ออกกะปิเลย ทั้งหมดทั้ง3เลยเนี่ยนะ เสียดายไม่ได้กินปลาร้า
ไม่ได้ชิมอีกอย่าง
อืม
<laughs> พอดีเราจะเขาเรียกอะไรอ่ะจะสอบถามข้อมูลอะไรต่างๆหลายๆอย่างเรา
แต่คนเยอะแล้วตอนนี้โควิดด้วย
ก็เกรงใจเขาด้วยนะว่าแถวแถวมันยาวเราเลยเอาแบบ
อืม อืม
ซื้อเท่านี้นะครับ
อืม ใน3ทั้งหมดนี้เลยนะคะ มาม่าชอบที่สุดคือนี่
ก็คือน้ำปลาหวานถูกไหม
น้ำปลาหวานอร่อยสุด
ก็คือเป็น signature ของที่นี่เลย
อืม
นะครับเด็ด
อร่อยจริง
เด็ดสดสำหรับ ช่องเราตามใจเมีย
เยี่ยมค่ะ
เห็นไหมเฮียพามาให้กินเนี่ย น่ากินมาละ
มาม่า confirm มาได้ค่ะ นี่ให้ดูอีกคำ
พิกัดหน้าวัดนวลจันทร์นะครับตรงข้ามวัดนวลจันทร์
อืม
มาได้เลยครับมาปุ๊บเห็นน้องเขาโดดเด่นแน่นอนเข้ามามีที่จอดรถสะดวกสบาย มาอุดหนุนน้องเขากันนะครับช่วยกันเนาะ
แล้วก็ ใช่แล้วก็ไม่แพงด้วยนะคะเพราะว่า 3ชุด100บ้านเราก็ชุดละ50นะ
ราคาไม่แพงครับ ใช่
อืม
แล้วก็ดีมีคุณภาพนะครับ
อืม แล้วก็สดใหม่ค่ะที่สำคัญ
อืม
แล้วก็ อย่าลืมนะคะฝากช่อง ตามใจเมียไว้ด้วยนะคะ
ห้องเล็กๆของเฮียนะครับ ตอนนี้ปลดล็อกแล้วเฮียเลยมีโอกาสได้มาพาเมียไปซื้อนะครับ <laughs> ดูหน้าเด็
เดี๋ยวนะเฮีย
ปลื้มปริม
ยืนเนี่ยน้ำลายไหลแล้วไหลอีก <laughs> บอกว่าให้ทีหลังเอานี่มาด้วยอะไรนะ
ก็
ผ้ากันน้ำลายอะ
อะไรนะ แมสนี่มีแต่น้ำลาย <laughs> แบบมันน่ากินมากอะครับโอ้โห
คือเดี๋ยว เอาดีๆปลดปล่อย
โอ้โหปลดล็อกเลยอะ <laughs> โอเคครับฝากกันไว้นะครับสำหรับ ร้านมะม่วงน้ำปลาหวานร้านนี้นะครับแล้วก็ ช่องของพวกเราด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวต่อไป
จะได้พบกันบ่อยๆ
เฮี ยจะพาไปกินที่ไหนเด็ดๆอีก ก็ตามคอนเซปต์เราประมาณนี้
เช็ดน้ำลายก่อน <laughs> เลือดกำเดาไหล <laughs> แล้วเราเจอกันในคลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องตามใจเมียด้วยค่ะ
ครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ โอเคขอบคุณครั
บ๊ายบายค่ะ
บบ๊ายบาย